Sis Kitchen by Lactasoy
สนับสนุนโดย Lactasoyเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
เขาว่ากันว่าถ้าอยากดูดีนะคะ ก็ต้องเลือกกินแต่ของดีๆ แล้วก็มีประโยชน์ค่ะแม้แต่ว่าบางทีสาวๆอย่างเรานะคะ ก็อยากจะตามใจปากกันบ้าง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะยิปซีมีเมนูที่ทั้งอร่อยนะคะ และก็ทำให้เราดูดีขึ้นอีกด้วยค่ะ กับเมนูนี้ค่ะ pudding หน้าใสใส่มะม่วงพีชค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีลูกพีชนะคะในน้ำเชื่อมค่ะมะม่วงสุกค่ะวิปปิ้งครีมนะคะสำหรับแต่งหน้านะคะผงเจลาตินนะคะละลายในน้ำร้อนค่ะ และนมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ เคล็ดลับหน้าใสนะคะ ก็อยู่ในมะม่วงพีชแล้วก็นมถั่วเหลือง Lactasoy นะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส และก็ช่วยชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิวค่ะทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยได้อีกด้วยค่ะ วิธีทำนะคะง่ายมากๆค่ะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นแล้วปั่นให้เข้ากันค่ะ เริ่มจากลูกพีชได้เลยนะคะมะม่วงค่ะผงเจลาตินละลายแล้วค่ะ ตามด้วยนมถั่วเหลือง Lactasoy เลยค่ะ จากนั้นปั่นให้เข้ากันได้เลยค่ะ เมื่อปั่นส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็นำมาเทใส่ในพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วนำไปแช่เย็นนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้ pudding เย็นและแข็งตัวค่ะ เมื่อเย็นได้ที่แล้วนะคะนำออกมาตกแต่งด้วยมะม่วงสุก ลูกพีช วิปปิ้งครีม และใบสะระแหน่ได้เลยค่ะ หลังรายการนะคะ เข้าไปจดสูตรกันได้ที่ Facebook ของ Lactasoy Club เลยค่ะ จะได้หน้าใสเด้งกันทุกคนไงล่ะคะ